สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าร้านแทรกเตอร์ฟาร์มนะคะ วันนี้เราก็จะพาลูกค้ามาสัมภาษณ์พี่ติ๋วนะคะ เซลล์วนิดาของเราเนาะ
ไม่มีเสียงเลยนะคะ วันนี้ไม่มีเสียงนะคะ
<laughs> เป็นยังไงบ้างคะบรรยากาศวันนี้
ไม่มีเสียงนะคะ วันนี้ยังไม่พร้อมคุย คุยออกอากาศนะคะ แต่ว่าพร้อมคุยกับลูกค้า
ค่ะวันนี้เซลล์พี่ติ๋วนะคะ ปิดไปแล้วสี่รายการนะคะ คันนี้ลูกค้าก็เข้ามาดูคูโบต้า แอล สามหกศูนย์แปด นะคะ คันนี้ดูสิว่าจะเป็นคันที่ห้าของเราไหมนะคะ วันนี้นะคะวันที่เท่าไหร่ วันที่สามธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะ เซลล์พี่ติ๋ววนิดานะคะ ปิดไปแล้ว สี่รายการนะคะ แอล ห้าสิบ หนึ่งคันนะคะ ยันมาสี่สิบเก้าแรงหนึ่งคันนะคะคูโบต้า แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด หนึ่งคัน แล้วก็คูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ออนไลน์อีกหนึ่งคันนะคะ คันนี้ลูกค้าก็มาดูคูโบต้า แอล สามหกศูนย์แปด นะคะ เป็นคูโบต้ารุ่นเสากลมนะคะ เรามาลุ้นกันว่านะคะ คันที่ห้าของพี่วนิดาจะแตกไหมนะคะ เดี๋ยวเราไปรอลุ้นพร้อมกันได้เลยนะคะ มาแล้วค่ะ มาแล้วนะคะ หลังจากวันนี้ทั้งวันนะคะ สัมภาษณ์พี่วนิดาเซลล์มือทองเราวันนี้จบไปที่เท่าไหร่คะ
อันวันนี้อันนะคะ จบไปที่หกรายการนะคะ
หกรายการเนาะ
เอ่อจนว่าเว้าผิดเว้าถูกราคาพี่น้องบ่แม่นหมอลำเด้อ <laughs> จบไปหกรายการจ้า มัดจำหกรายการ ติดจองหกรายการ ซึ่งเป็นเงินสดก็สองรายการนะคะ อันเจ้าแรกก็เป็นยันมาสี่สิบเก้าแรงค่ะ จากโคราชจ้า แล้วก็ห้าสิบแรงห้าสิบแรงจากบ้านไผ่จ้าห้าสิบแรงตามมาติดๆอีกคันก็เป็นของลพบุรีลพบุรีนะคะ ลูกค้าลพบุรี แล้วก็มี แอล สี่สิบ นะคะ จากหนองคาย แล้วก็ห้าสิบแรงคันที่ห้านะคะ ก็เป็นลูกค้าจาก
ชุมพร
ชุมพรนะคะ คันสุดท้ายนะคะ เมื่อกี้เพิ่งปิดขายไปสดๆร้อนๆนะคะล้อรถลูกค้าห้อยจอดเพราะท่านเนี่ยเย็นอยู่จ้ะไปบางคันเนี่ย ลูกค้าจากสุรินทร์นะคะ เดินทางมาจากสุรินทร์ตั้งแต่
เจ็ดโมงเช้า
เจ็ดโมงเช้านะคะ
เจ็ดโมงเช้านะ
เพิ่งถึงเมื่อกี้เราก็ปิดขายเรียบร้อยนะคะ ลูกค้าก็กลับบ้านแล้วนะคะ
คันนี้ขณะนี้เป็นเวลาเท่าไหร่แล้วคะ
ขณะนี้เป็นเวลา ว่าจะไปเที่ยวเงื่อนไหมเหรอพี่น้อง <laughs> เป็นเวลา สิบแปดนาฬิกาสิบห้านาทีนะคะ ซึ่งปิดขายไปอย่างรัวๆเลยนะคะ ไม่ไม่ได้พักกินข้าวเลยนะคะ วันนี้หกรายการจ้ะหกรายการอยากบอกว่าหกรายการจ้ะ ขอบคุณลูกค้าหลายๆเด้อค่ะเด้อ
ความ ความเฮงวันนี้อยู่ที่อะไรคะ ความ
ขอความเฮงวันนี้ก็น่าจะอยู่ที่หมวกลายนะคะ
ความเฮงความ
อันนี้ บ่บ่บ่ได้ใส่ยักเทือตัวนี้เอามาเสียงไว้แล้วหาว่าเห็นเลยเอามาใส่มือเช้านี่เลยบ่ได้ถอดเลย
มั่นใจได้ว่ามันแม่นน้ำหมวกนี่ว่ามันเกือบติ
มันเกือบกับแม่นอีกอันนึง
สีเขียวเหนียวซับนะคะสีเขียวเหนียวซับของเรานะคะ
<laughs> สีเขียวเหนียวซับ ขอบคุณลูกค้ามากๆนะคะ ที่เข้ามาจองรถที่ร้านแทรกเตอร์ฟาร์มนะคะ ยินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านนะคะ แล้วก็ยินดีรับใช้ลูกค้าทุกท่านนะคะ รับประกันเลยว่ารถจากร้านแทรกเตอร์ฟาร์มมีคุณภาพนะคะ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย